สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้เราก็จะมาทำไอ้นี่นะฮะจะคั้นน้ำมะนาวไว้ใช้ในเวลามันไม่มีมะนาวนะครับ อันนี้คือต้นมะนาวที่ปลูกไว้นะครับ คือต้นมะนาวที่ปลูกไว้นะครับ ก็ เมื่อกี้เราเก็บไปเยอะแล้วนะครับ เก็บไปประมาณ 400-500 ลูกนะครับ เก็บไปเพื่อจะคั้นน้ำนะครับ จะคั้นน้ำซึ่งเป็นมะนาวที่ ดกมากนะครับ แล้วก็มีน้ำ เยอะนะครับ แล้วต้นมันจะมีหนามนะ ต้นมันจะมีหนามนะครับ มะนาวถ้ามีหนามแล้วนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ พันธุ์มันจะ น้ำจะเยอะนะครับ คือเราต้องให้น้ำมันตลอดนะครับ มันต้องให้น้ำตลอด นะครับ ต้องให้น้ำมันตลอด พอให้น้ำตลอดปั๊บในลูกมันก็จะโตนะ ลูกมันก็จะโตนะครับ อันนี้นะครับคือมะนาวที่เราไปเก็บมานะครับ ไปเก็บมานะครับ นี่คือ นะเขาถ้าเราไม่เก็บนะครับ เดี๋ยวมัน จะมีแมลงวันทองนะครับมันจะมาเจาะนะครับ มันเจาะแล้วทำให้มะนาวนี่มีปัญหานะครับ เราก็จะต้องเก็บไปก่อนนะครับ มะนาวนี่ถ้าช่วงที่ขาดแคลนนี่ ราคามันจะแพงนะครับ จะแพง แต่ถ้าช่วงที่มะนาวดกเยอะแยะนี่ราคาก็จะถูกลงนะครับ ถูกลง นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ จะ นำมะนาวนะมาผ่าแล้วก็คั้นน้ำเก็บไว้กินนะครับ ในยามหน้าที่ไม่มีมะนาวนะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้คือหนึ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็นี่คือครับ <coughs> นี่คือมะนาวที่เรา นะครับ มันจะสุกสีเหลืองอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาผ่าแล้วคั้นนะครับ ก่อนที่เราจะคั้นเนี่ยเราก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีเชื้อโรคมาติดอยู่อะไรนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปซื้อไอ้ที่คั้นมะนาวนะครับ อย่างนี้นะครับ อันละ20 บาท บางที่ก็อันละ10 บาท15 บาทแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วก็ เราก็มา ผ่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาผ่านะครับ ผ่ามะนาวเป็น2ซีกนะครับ วิธีการผ่ามะนาวนะครับ เราก็ผ่า อันนี้ มันหัวมะนาวใช่ไหมแล้วนี่ก้นมะนาว เราก็ผ่าตรงกลางนี้นะครับ ผ่ากลางนะครับ บางคนไปผ่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราผ่าแล้วข้างในมันจะเป็นไส้ ของมะนาวนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการผ่ากลางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะเป็นซีกอย่างนี้นะ หลังจากนั้นเราก็นำมันไปคั้นนะครับ นำไปคั้นนะครับ บีบให้แน่นนะครับ บีบให้น้ำมะนาวมันออก หลังจากนั้นเราก็ มันก็จะได้น้ำมะนาวนะครับ จะได้น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็มาบรรจุใส่ขวดนะครับ เอาไว้กินนะครับ เอาไว้กินเวลาน้ำมะนาวขาดแคลนนะครับ อย่างนี้เขาเรียกน้ำมะนาวสดนะครับ คั้นเลย แล้วเราไปใส่ในห้องฟรีซไว้เลยนะครับ เราเก็บใส่ในห้องฟรีซไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำออกมาตำน้ำพริกแกง ใส่ต้มจืดต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ที่เกี่ยวกับมะนาวนะครับ ท่านก็ใช้กินได้เลยนะครับ สบายๆ นะครับ เพราะว่าไม่ต้องมากังวลว่าจะไม่มีมะนาวใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมะนาว ถ่ายมานี่ เวลาคุณจับตรงไหนก็ไปตรงนั้น หลังจากนั้นเราก็นำมะนาวนี้นะครับ แล้วก็มาผ่านะครับ เราก็ผ่าซีกนะ อันนี้เป็นหัวมันนะครับ หัวมะนาว ที่ตรงในตูดมันนะครับ เราก็ผ่าตรงกลางนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราผ่าปั๊บ เราก็นำที่เราคั้นมะนาวนะครับ แล้วก็เราบีบลงไปนะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะออกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็เปลือก เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีน้ำมะนาวนะครับ ไอ้ที่คั้นมะนาวนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ บางประเภทที่ใช้มือกด เราใส่มะนาวไปทั้งลูกอย่างนั้นมันไม่ดีนะครับ เพราะมันจะทำให้มะนาวนี่เหม็นเขียวนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไม่มีอะไรเหลือนะครับ เราก็เหลือแต่เปลือกนะครับ พอเหลือแต่เปลือกปั๊บ ข้างในก็จะเป็นน้ำมะนาว เห็นไหมครับ นี่น้ำมะนาวนะครับ นี่คือ <coughs> ก็คือมะนาวที่เราคั้นไว้ใช้ไว้กินในเวลามะนาวไม่มี ขาดตลาดนะครับ สำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ